ยัง บอกว่าไม่เอาแล้วยังไม่ไหวจะค้นของอีกยัง
ใส่ของกินไป
โทษใครดีคะ แก้มบุ๋มเหรอคะ ได้ทุกคนโทษแก้มบุ๋ม
ใช่
พี่จุ๋มหนูลงแล้วเนี่ยหนูลงก่อนเนี่ย ยังไง พี่จุ๋มหนูจะฟ้องพี่พีว่าพี่จุ๋มไม่รีบ
แล้วคุณนะทิ้งของแต่
คือทิ้งอะไรหนูยังไม่ได้ทิ้งอะไรเลยเป็นไรอ่ะ คือต้องหาเรื่องกันให้ได้เลยต้องจับผิดกันให้ได้เลยมันเป็นอะไรเสื้ออยู่ในมือแล้วทุกอย่างพร้อมคือรอพี่จุ๋มคนเดียวตอนเนี้ย พี่จุ๋ม ทุกคนรอพี่จุ๋มอยู่
เสร็จแล้ว
คุณหญิงเมื่อไหร่จะลงมา
บอกว่าอะไรว่า คุ้มว่าของยก
เธอมีแมสหรือเปล่า
ฮะ
มีแมสบอ
ไม่ทำเอ้ย ไม่มี ไปเอาในรถถุงไหม
คือเรา ดู
มาล็อกเลยถุงนะมาล็อกเลย
อันนี้มันอันล็อกจ้ะแม่นาง
มันไม่ล็อก มันไม่บล็อกมันไม่ล็อกเราเนี่ย
เสียงพี่พีทน่ากลัวไม่เขาอยู่โรงพยาบาลเขาก็ทำขึมไปงั้นแหละ พี่จุ๋มพี่พีทน่ากลัวไหม
คุณพี่เหรอ ไม่นะ
ดูช้ามากคนเดียวเลยดู พลุงพลังพี่จุ๋มแล้วไอ้แผ่นนั้นนะที่จะมาเปลี่ยนนะ
ไม่ เอาแต่ นึกว่าจะไปนู่น
อะไรพี่จุ๋ม
จะไปนู่นเหรอ
สมุดบัญชี
ตายละ ไหนรูปอะไรก่อนจ๊ะ
รูปให้มันเปิดขึ้นนิดนึงแล้วก็ค่อยแตะ
ไม่ได้คุณบุ๋ม
โอ้โห
มันไม่เป็นนี่เหมือน
มันแค่เปิดให้มันเอาแตะดิ
ไหนแปะนี่เหรอ
ไอ
ไม่เห็นได้เลยอ๋อ
แตะข้างล่าง
ได้แล้ว นะ
พี่โจไม่ใช่
คุณพี่ได้
คือคิดไปเองหยุด คนที่ช้าคือใครอะความจริงมา คราวนี้ความจริงมา
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ได้ยังไงจะบ้าเหรอ
ไป
คือ
ไป
เชื้อมันติดกันหรืออะไรเรื่องเนี้ย ติดเชื้อ
เป็นโรคติดต่อ
จริงๆจุ๋มมารีช้าเห็นแม่บอกแล้วบอกว่าให้เตรียมตัวเตรียมตัว
เอาเสื้อคลุมแล้ว
เฮ้ยขอบคุณค่ะ คือหอบตอนเนี้ย
ประตูคุณพี่ไปเปิดเนาะ
หลักฐานเต็มตอแน่จริงเหนื่อยเกินแก
พี่บอกไปนั่งกับเขาก็ได้ค่ะ
ฉันตะโกนแหกปากเรียกเธออยู่
ทำไมนะ
อ๋อเดี๋ยวไปขอ เอ๊ะวันนี้พี่พีทไม่ได้ขับรถออกจากบ้านเหรอ
ครับ
ขับคันไหน
เออ
ไม่ได้ขับใช่ไหมเพราะพี่พีทเหมือนเขารถเขามารับปะหรือยังไง ถามก่อน พี่จุ๋มขวดน้ำเขาเสียงดังอะ ไม่กิน วันนี้พี่พีทไม่ได้ขับรถออกมาหรอ เสื้อคลุมมาแล้วค่ะ คุยให้รู้เรื่องก่อน พี่บอกทำงานไม่เป็นสุขเลยชะนีสาว เสื้อมาแล้วนี่ไง พี่พีทขับรถออกมาเปล่าวันเนี้ย อ๋อก็คือคันนี้ก็คือจะมาส่งพี่พีทที่บ้านใช่ไหม งั้นหนูก็จะเอาองุ่นกับเสื้อไว้นี่เนาะ โอเค พี่พีทพี่จุ๋มช้าหนูวิ่งขึ้นวิ่งลงเอาของเนี่ย พี่จุ๋มเอาสเตเอาไอ้นี่มาป้าบินมาปะ
เอามาค่ะทิ้งอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
อยู่ในรถแล้วพี่พีทเชื่อไม่เชื่อนะรอดูใน
นี่ไง
TikTok ได้เลย จริง
คุณบุ๋ม ก็พี่เห็นคุณยังต่อเดโก้อยู่เลย
จุ๋มผิดจุ๋มก็ต้องยอมรับผิดค่ะ ว่าจุ๋มช้าบุ๋มบอกว่าอีก10 นาทีรถมาจุ๋มต้องเตรียมตัวค่ะ
องุ่น เปลือกไม่มี
จริงจุ๋มช้าเห็นไหม
องุ่นไร้เปลือก
คือจุ๋มก็ต้องเตรียมตัวบุ๋มลุกแล้วเห็นปะพอพี่พีทบอกปุ๊บบุ๋มลุกเลยวิ่งรัน คือบุ๋มว่าไอ้เรื่องไฟลนตูดบุ๋มถนัดอยู่แล้วแต่จุ๋มเพิ่งเป็นเด็กฝึกหัดเรื่องนี้จุ๋มมันไม่ถูกต้องค่ะจุ๋มต้องฝึกอีกเยอะถ้าจุ๋มจะทำแบบบุ๋มอะ ช้าทั้งสองจ้าแม่บอก
เออ
แม่ก็บอกว่าช้าทั้งสองจ้าอ่ะจบ งั้นเราจับมือกัน
ฮะ
เราบล็อกคนใน TikTok กันเถอะ
ว่าอะไรอ่ะ
เพราะเขาว่าเราช้า
โอ้ยคุณพีทไม่ว่าหรอกช้าแค่เท่าไหร่กี่5 นาที5 นาที
บ้าเขาไม่ได้ว่าอะไร เกรงใจพี่เขาไง ใจปะ แกเข้าใจปะ ฉันไปนอนก่อนดีกว่า บล็อกยังไงหมด เงินบล็อกตัวเอง
เขาน่าจะตามเจออยู่
เรื่องอะไร
ถ้าบล็อกเราบล็อกก็ค่ะด่วนเอ้ยเราบล็อกเขา เขาก็หาคุณเจออยู่ดีปะ
คือบล็อกตัวเอง
บล็อกตัวเอง
ฝึ กวินัยก่อน คือนั่งต่อเลโก้ได้2ชั้นนะกลับมาเตือนหนูด้วยนะ
อ๋อ เนาะ
จริงๆหนูเอาเลโก้มานั่งแบบ เล่นไปเล่น ถามพี่ของกันตัวเอง เขินนะแก
รถเขามีกันกับกัน
ถือว่าพี่จุ๋มอยู่นานเพราะไปกันได้จริงๆเขาไปกันมาหลายรุ่นแล้วยังจุ๋มยังอยู่ รุ่นต่อรุ่นแต่จุ๋มรุ่นต่อยาวไว้ก่อน
จุ๋มยังไม่มีผู้ถือทอดตอนนี้
สืบทอดไม่มีจับหลานมาจับเพื่อนมาเพื่อนก็ไป
เออ เพื่อนก็ไป
หลานตอนนี้เป็นสืบทอดยายเก่งละ
อืม
ทายาทอสูรเวอร์
ทายาทอสูร เป็น แพ็คของช่วยยังเก่งอยู่ตอนเนี้ย
ยายเก่งเขามีเด็กตามเดินต้อยต้อยต้อย3คนเนาะ
สามสอง
ก็ไอ้นี่อันดาเวลามาอันดาก็รวมทีมเขาก็ไปรุ่นเดียวกันพอดีเนาะ
อ๋ออันดาอีกคนหนึ่งเหรอ เวลาอันดามาเออ อันดา17 7 8
โอเคทุกคนหนูไปก่อนนะมันเมื่อยอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะ
ที่นี่มีนะมีนะมีสนามเทส เช็ค
ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเราทำตัวเป็นคนว่างไหมมาฝึก
มีโยคงโยคะนะ
มาลงโยคะ
เออ อะไรว่า
พักก่อนจุ๋มเดือนนี้เดี๋ยวเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ละ ไปวุ่นวายยาวแถวบ้านต่อ
อุ้ยตายแล้วพี่อิงส่งอันนี้มาแน่เลย ให้เขาฝากบ้านไปกันเนาะ
ฝากไว้ดิ
ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ